สวัสดีครับวันนี้ maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ อึ้งทั้งเมืองพ่อและลูกสาวแท้ๆใช้ชีวิตคู่ฉันผัวเมีย มีลูกด้วยกันโดยไม่สนสังคมรังเกียจนะครับ เว็บไซต์ Daily Mail ของอังกฤษรายงานโดยอ้างอิงข้อมูลจากหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น เผยเรื่องราวของคุณพ่อวัย 36 ปี และลูกสาววัย 18 ปีในสเปน ที่ออกมาเปิดเผยถึงความสัมพันธ์ลึกซึ้งแบบสามีภรรยา ผ่านสื่อโดยไม่แคร์สังคมรังเกียจ เพื่อทวงสิทธิ์ในการรับเลี้ยงบุตร หลังเจ้าหน้าที่รัฐนำตัวลูกของทั้งคู่ไปนะครับ คริสคุณพ่อวัย 36 ปี และซาร่าลูกสาววัย 18 ปี จากเกาะมายอร์กาประเทศสเปน เล่าเรื่องราวชีวิต รักร่วมสายเลือดผ่านสื่อท้องถิ่นว่า ขั้นตอนความสัมพันธ์ของทั้งสอง ไม่แตกต่างจากคู่รักอื่นๆ ก่อนพัฒนาลึกซึ้งจนมีลูกด้วยกัน ซึ่งทำให้คริสเป็นทั้งพ่อและคุณตาของเด็กที่เกิดมา เราเป็นพ่อลูกกันก็จริง แต่ซาร่าไม่เคยมองผมเป็นผู้ปกครองเลย เพราะผมเป็นเหมือนเพื่อนมากกว่า ความสัมพันธ์ของเราก็เริ่มต้นไม่ต่างจากคู่รักอื่นๆเลย จนกระทั่งพัฒนาไปสู่ความ ไว้วางใจซึ่งกันและกันนะครับคริสกล่าวนะครับ อันนี้คือบรรยากาศของเกาะมายอร์กานะครับ รายงานระบุอีกว่าการร่วมประเวณีภายในครอบครัว ระหว่างคริสและซาร่าไม่ผิดกฎหมายในสเปน เพราะทั้งสองมีอายุถึงเกณฑ์บรรลุนิติภาวะ แล้วนั่นคือ 16 ปีขึ้นไป แต่เนื่องจากถูกเจ้าหน้าที่รัฐนำลูกสาวตัวน้อย หลังคลอดได้เพียงไม่ถึงชั่วโมงครับ ไปจึงต้องออกมาร้องเรียนผ่านสื่อ เพื่อทวงลูกคืนครับ เจ้าหน้าที่รัฐได้นำตัวเด็กมาอยู่ในความคุ้มครองดูแลชั่วคราว หลังจากได้รับการแจ้งจากอดีตภรรยาของคริสว่าเด็กอาจได้รับการเลี้ยงดูอย่างไม่เหมาะสม แต่คริสปฏิเสธเรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริง แต่เป็นอดีตภรรยาอิจฉาและไม่เข้าใจความสัมพันธ์ร่วมสายเลือดระหว่างตนกับซาร่าจึงพยายามแต่งเรื่องหาทางทำลายนะครับ ด้านซาร่ากล่าวนะครับ เธอมีประสบการณ์ในการเลี้ยงดูเด็กเป็นอย่างดี จากการช่วยดูแลน้องๆอีก 4 คน และยังเผยกับหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นอีกว่า ความสัมพันธ์ของเราอาจจะดูแปลกประหลาดในสายตาคนอื่น แต่ไม่ได้หมายความว่าฉันไม่มีสิทธิ์เลี้ยงดูลูก และฉันอาจจะแย่ยิ่งขึ้นไปอีก หากเด็กถูกยกให้คนอื่นเลี้ยง หรือต้องอยู่ในความดูแลของสถานสงเคราะห์ ผู้คนต่างวิพากษ์วิจารณ์ว่าความสัมพันธ์ของฉันกับพ่อเป็นสิ่งที่ผิด ฉันเคารพความคิดเห็นของพวกเขานะ แต่ไม่ได้รู้สึกแคร์อะไร